จังว่ามันกระแตกเข้า
นะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กราบสบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ๋ย
ซักผ้าเอา เก็บก่อนเลย
แม่ใหญ่เพิ่นกำลังเข็นผายเข็นหยังเพิ่นเนาะ เข็นหลอดเพิ่น
มาเลยพี่น้อง ปั่นหลอด
ปั่นหลอดเพิ่น เอาผายอันนี้เพิ่นน่ะแม่ปั่นน่ะเฮ็ดน่ะ มันก็มันแล้ว
โอ้ยมาเลือดอันพ่นแล้วก็เริ่มมาปั่นซะ ที่หนาพี่ฮื้อย่านต่ำบ่ได้ย่าน เมื่อยแห้งหลายเลยต่ำ
โอ้ยต่อไปแล้วแบบโฮมมาได้เลย โฮมมานี่ฮะบ่มักต้มปานใดดอก มันแบบมันฮ้อนเนี่ยมันแนวใดมันแย่ๆ ผมต่ำมันนะพี่น้อง
แย่กะแย่แล้วมันจังอุ่น
เฮามักตุ้มแต่ผมแบบเย็นๆ
เย็นแห่งบ่ตุ้มได้หนาวมาหาหนาวตุ้มเด้อ
คือหลวงตาผากมาให้แล้วก็แพงพี่น้องเอ้ยยังเอาไว้ เอามาตุ้มละเทื่อหนึ่งก็เอาไว้อีก <laughs> มาตุ้มลองเบิ่งมื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละแล้วก็พับไว้อีกคือเก่า โอ้ยมันใหญ่คัก
แพงไว้แล้วแนวเพิ่นให้ก็ได้ ไปตุ้มเถอะ
ตุ้มคักอะไร
แม่เพิ่นเอาให้ก็แพงแล้วแนวมีคุณค่า
โดย ก็แพงอะไรก็แม่นซื้อก็แม่น 2,000 บาทผู้บ่ผืนหนึ่ง เนาะ มันใหญ่ปานนั้นน่ะหลวงตาเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ฝากมาให้กะ
แม่จืดแห่งกะแพง
แม่จื้นแห่งบ่ตุ้มซ้ำบ่จ้าค่ะ
แพงก็ยังวะ
ฮะ แม่จื้นก็แพงคือกันพี่น้องเอ้ย แม่จื้นก็แพงแฮงพี่น้องเอ้ย
ก็ขึ้นมาดูบักคามวานน่ะ ต้นขางข้างในเด้อ
เฮ้ย เสียงลูกไผอีแม่นี่เฮ้ยลูกหลาแม่โนดบ่ แล้วไสลูกหลา เฮ้ย อีหลาเฮ็ดหนังลูก
ธรรมดา
พี่น้องแม่จื้นกับปั่นหลอนเฮาสิไปเบิ่งสนีป่าเฮ็ดหยังเนาะจ๊อกจ๊อกจ๊อก
เอาหลอดก็ให้แน่
เพิ่นสะบัดดูผัดมัน
ลูกบ่ได้ไปนำบ่ไปหาหลิน
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าลูกข่อยสิล้มอีหลาสบายดีป่าลุงเด้อลูกหลา ลูกหลา ลูกหลาข่อยได้พี่น้องเอ้ยนี่ ลูกหลาลูกหลาหยุดหยุดหยุด
สิย่องแหน่จักหน่อยก็บ่ได้เว้ย
หยุด นะซ้ายเลยลูกข่อยเด้
ก็บอกไม่ไผ่
แล่นเห็นหยังแล่นปบแม่เห็นหยังอะนะ สบายดีป่าลุงงามๆเนี่ยลูกไว้ไว้ แม่เคียวไปซ้ายลูก เฮ้อ
ทำไมขาย ผมก็บ่ได้วีโอ้ย
ฮะ
ทำไมขาย เอาไปนำเยอะ
อ่ะ สบายดีป่าลุงไว้ลูกหลาอ่ะปินมาหาป่าลุงหน่อยติลูก
ไปนำเยอะ
ปินมาหาป่าลุงแม่บ่ะ
ไปแล้วคะแนนน่ะ
ปินหาป่าลุง
ไปแต่งเจ้างามๆไป
อุ้ยหลานสาว
พาไปแต่งตัวงามไป
หลานสาวอู้ช่างเด้ ฮึ
ช่วยนะเนี่ยร่างแขนร่างขาให้
ฮึ เอาหลอดไม้สนีป่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาถ่ายทางหลังเฮาเฮาบ่เห็น
ลงถ่ายก้นเจ้าเลยเด้
ถ่ายแต่ก้น เลย
ป้าสนี่ป้าเพิ่นขยันขันแข็งเด้อพี่น้องเด้อบ่ธรรมดาเด้อจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้แหละ คนเขาสิแบบว่า
เฮาก็ตำเป็นคือกัน เฮาก็เคยตำอยู่เนาะ
ไปตามบ่
เคยหั่นเลย หักหูกนี่แม่ตอนนั้นเฮาตำน่ะเนาะแม่มันขึ้นข้างเดียว
<laughs>
<laughs> เลยเงง ก็อยากหัว เออ แม่ว่าอ้าวสะพะเหตุแบบนี้ว่าซั่น สะบัดขึ้นข้างเดียวเลยเง่งอยู่แท้ลาว่ะ แม่สมมุติว่าได้ผ้าห่มนี่จักพื้นแม่นี่นะ
สิบหาว่า
4พื้น
ได้สี่อัน
เออ เฮ้ย คือบ่ต่ำแพตัดเสือนะเฮ้ย
แค่ตัดเสือก็มีอยู่
บ่แม่เจ้าคือบ่ต่ำแพตัดเสือแม่ เฮาน่ะมักแพตัดเสือพุ่นเด้อเฮาสิมาเลือกเอา
แค่ตัดเสือก็มีอยู่เทิง
สีอันนั้นเฮายังบ่ได้แม่สีงูดินน่ะเด้
สีกลม
สีงูดินน่ะเต็งสิตัดแบบเป็นแขนยาวเลยเด้เฮ้ย หนุ่ม สีกลม
เออสีกลม
สนี่เป็นฉันรู้ขยันขันแข็งเด้อพี่น้อง
ซอยมันยังจืดเนาะ
เออ เรานับหลอดเด้อคำบ่ต่ำซอยแล้วนี่ <laughs> สนี่ว่ามื้อน่ะโอ้ยมื้อน่ะเบิดหลอดหลายอันเลย เราว่าเบิดในไสเราว่ามีหลอด3อันก็ยังคือเก่าเนี่ย <laughs> ก็อยากเออ
หนวดทางนี้คิดจะไว้
แต่อยากหัวเนาะ แม่น้องอันนี้ไปใส่ก็เฮ้ย
ไปหาหมากอันหมากไม้ขาย
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมันอยู่น้ำต้นไม้นะจักต้นอิหยัง
ไปกับไผกับพ่อน้องอันเนย
ขอน้องเอาเนย
เออ
ไปปีนมันได้แหละเมื่อวานก็ปีนได้3 โล
อ้าวเฮ้ยได้มา3 โลพุ่น บ่แม่เขาไปฮอดได้3 โลพุ่นเนาะวานนี่เนาะ เออ
ไปปีนอยู่แถวหน้าเฮานี่แหละได้3 โล
มันมีเลยเนาะ
โลหนึ่ง20 บาท
โอ้ย
ไปเยอะอยู่60 บาทแต่ยังบ่ได้ขายสำหรับยังอยู่ในกระสอบ มาจากจะเอาไปขายค่ะว่ะ
เฮ้ยเต็งเห็นหลายเด้อเฮ้ยอันนี้นะเฮ้ย
มันอยู่ทางไหน
มือเต็งปลาแมงซ่อนน่ะก็เห็น
เอานั่นได้มื้อหนึ่ง9 โล 30 โล
มองเขาปลาแมงซ่อนเขาบักกกอันน่ะลงอ่ะเด้เจ้าบ่เห็นแต่เป็นกาบอยู่ กกอันน่ะ มันมองเขาปลาแมงซ่อนแล้วมันมีกกหว่าน่ะ เออ หลายๆหนึ่ง ไปเด้อไปลาดกันเด้อเฮาก็สิไปเอาคือกัน
จะเอามา
หามาขายพี่น้องไอ้โล5,000มันก็สิเบาแน่แหละเนาะ มันคล้ายๆกกกล้วยไม้แหละพี่น้อง คล้ายๆแบบเดียวกันนั่นแหละกับกกกล้วยไม้น่ะมันเป็นใบเป็นหง่านั่นน่ะแหละ
แม่มันเป็นงานอะไร
เพิ่นซื้อโล5,000กีบก็สิโล20 บาทก็บ่ฮอดซ้ำเนาะเฮ้ย
แม่
คุยไปหมดแล้ว
โลนึง15 บาท
ไปบ่เจหนวดจักมื้อสองคนเฮา ขึ้นได้บ่เจ้านะ
เจหนวดก็ขึ้นบ่ได้
เจหนวดขึ้นบ่ไหวบ่ได้
ไปนั่งเผากันเลย
เอาบักตาลไปนำเนาะบักตึกไปนำ พอได้บัตรเติมเงินบ่จักพี่น้องเอ้ยพาเลาะ
เอาน้องเติกไปนำ
หาแถวป่าเนาะ ละบ่าวกกตัวใดมันหลายน่ะหลายได้ละบ่าวเอ้ยได้เป็นเท่าใดโลพุ่นน่ะ
เออ คันกกลายมันได้10กก
ไปสู่หาโลดหาสิไป ป้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
สิไปหากกอันนี้มาขายเลยพี่น้องแม่น้องอาเนยไปแหละสองมื้อแล้วแม่น้องอาเนย สองมื้อ
สองมื้อก็ยังบ่ได้พอกี่พอบาทดอก
<laughs> ยังบ่ได้
อืม
ยังบ่ได้พอกี่พอบาทว่าซะ ก็หาเลาะไปเบิ่งให้แหล้วเนาะเฮ้ยเนาะ หาได้ เขาว่ากกได้มันหลายน่ะมันสิใบมันสิดก
แม่น มันสิหย่อนตะสะลงมาโล
ๆเออ
แล้วเป็น10 โลคันกกหลายน่ะ
หลายปานน่ะบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยหลายแฮะ
โอ
มันก็เป็นกับ้กามันก็หนักอยู่ไดบ่แม่นมันบ่หนัก
อืม
แม่น้องอันนี้ว่าหนักได้
อืม อืม มันก็สิหนักเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ไปหานี่แหละพอได้เงินใส่เนาะ
แม่น
พอได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์พี่น้อง ของแม่นโทรหาแม่น้องอาเนยก็บ่รับเพิ่นไปหากกอันนี้เนาะ
แม่น มันก็สิบ่ได้ยินบ่จ๊ะ
สงสัยอยู่เด้อ
มันอยู่ตามป่าตามดงมันบ่ค่อยได้ยิน
อ่า
เพิ่นไปกับพ่อเฒ่าตาดำแน่
โอ้ไปนำกันเลย
แม่นไปกับผัวเพิ่นแน่
โหสงสัยไปทางห้วยขะยองพุ่นเด้อคือว่าแนวนี้
แม่นเพิ่นสิไปทางพุ่นแหละ
โอ้
เฒ่าตาดำก็มานั่งเฒ่าแต่ดึก
อ่าหาเข้ากันบ่หรือว่าใครไปใครมัน
บ่หาไผหามัน
เออ อ่า
บ่จ้างมันบ่ได้ไปเด้อ
อืม ต้องแก้มบุ้มผลิตกับไผเนาะนะ โอ้
หาก็ได้โป่งเดียวแต่เช้า
มาเฮือนแม่ใหญ่จื้นพ่อใหญ่จ่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามอีกแล้วหาก็ได้ป่งเดียวบ่แต่เช้ามานี่
แม่นฮะเพราะว่าหาก็ขึ้นมาต่ำ
อืม อืมอืม สร้างนี่ยังเฮิงบ่จังสิมานี่
สี่ห้ามื้อ มื้อนี้ก็เบาตายสิมา
ว่า สี่หามื้อย้อนไปเรื่อยๆได้สร้างนี่พอน้องบิวสะปัดตัวแต่สนี่แท้เนาะพี่น้อง
แม่นมาสิจัดการอยู่
ตัวไปเรื่อยๆได้พอน้องบิวนี่
พี่น้องมาสิจัดการ
จัดการเฮ็ดได้เฮ้ยต้องสิเฮ็ดได้
ว้ายมีแนวแล้ว
สนี่สิจัดการพอน้องบิวพี่น้องเอ้ยเตรียมพอน้องบิวเตรียมโลด
มาสินี่จัดการ
จังว่าสิลงทางเมื่อซะปะจ๊ะ <laughs> สร้างหลงทางเมือน่ะพอแฮงเลยเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
เออ
เอาสิว่าในนี้
เออ
มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลย
ป๊าดเธอ เมื่อยรอเลยนะติ
อันนี้ไม่แคร์ค่ะ ไปเข้าสิเมื่อยดีวะ มาเฮ็ดให้กันนะแม่บ่
ย่านแต่เขาบ่เฮ็ดให้แล้วเนาะเฮ้ย
แม่
เฮ็ดเฮือนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเฮ็ดหยังเด้อ
เออ
เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นนั่นแหละ หาก็ได้ส่ำนี้ก็สิเป็นหมายเมือแล้วห่วยเนาะ
แม่ใหญ่จื้นแห่งจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ขึ้นเทิงเฮือน
ค้าง
อุ้ย เฮาว่าเมื่อยเด้ เฮาว่าเบิดมื้อก็บ่ได้ขึ้นได้เทิงเฮือน เฮาว่า
บ่ แบบย่างขึ้นย่างลงก็เมื่อยเด้อเฮ้ย
เพิ่นเมื่อยแม่จื้น
แบบมันสูงแน่เนาะ
แม่น
ตั้งแต่นอนแล้วยามมื้อเช้าบ่ได้ขึ้นนะ
ขึ้นไปแต่นอนยามมื้อเช้าบ่ได้ขึ้นเพิ่นว่า
เบิดมื้อบ่ได้ขึ้นเฮือนนะ ถ้าบ่ขึ้นนอน
เพิ่นบ่ขึ้นนอน
นอนตารางพอแฮง
เพิ่นก็อยากนอนตารางเต็มที่แล้วพี่น้อง พี่น้อง
แม่น มากก็ใส่ ให้ซุเพิ่นเฮ็ดห้องให้แม่ใหญ่จื้อแล้วนะ ห้องให้มันแล้ว ให้แม่ใหญ่จื้อนอน หามเตียงเข้าไปนอนพี่น้องเอ้ย
<laughs> หามเตียงเข้าไปนอนบ่แม่ อย่าเฮ็ดหกเด้อ ย้านขี้เข็บแมงงอด
นอนกับหลานสาว
เออ เฮ้อ เจ๊หนวดพี่น้องเอ้ย มาละ มาละทุกที ดูดิ มาละกะสังกะสีคือบ่ไหวตรงน้ำกิน โอ้ย ตรงไวบ่เนาะ
บ่แหละ โอ้ ตรงอยู่หน้าหั้นเด้ แบบเดียวๆ หั้นเด้
เออ
เดียวๆ บ่ต้องใส่สายคาลูก
เออ
แล้วก็เฮ็ดเป็นหลัก แล้วก็
เออ
เสียบหลักไปกันหั้นเด้ แล้วก็เอาหางน้ำใส่ เวลาเพิ่นตกมา แม่น บ่ได้เกี่ยวกับสายคาอันเตียงหั้นเด้
โอ้ มาแล้วหางออกไปไว้วางไว้นี่ คือยังสิบ่ตรง
ตรงอยู่
บ่ได้เกี่ยวกับอันชายคาอันนี้ ต้องเอาแต่มันโดดๆ ให้เด้ น้ำนะ
ว้าย ตื่นหลานสาว จะมาแต่งตัวงามแท้นี่ ใส่เพิดแล้ว
เพิดเบิด
โอ้ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี สบายดีป้าลุงแหน่ลูกหล่ะ